สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผม วันนี้ก็พาสองหนุ่มนะครับ มาชมบ้านนะครับผม บ้านตะกลางนะครับ นี่แหละครับบ้านปู่ย่าตาทวดนะครับบ้าน หลังโบราณนะครับผม เป็นบ้านอยู่ในหมู่บ้านนะครับผม เป็นบ้านต้นกำเนิดของ ต้นตระกูลของควานหนูเลยนะครับผม สมัยคุณตาคุณยายอยู่นะครับนี่และบ้านหลังนี้นะครับผม <coughs> นี่นะครับแม่จะพาแม่แม่มาดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับผม นี่แหละครับผม อยู่อยู่ข้างหลังบ้านนี่ครับ เป็นต้นกำเนิดเก่าแก่เลยนะครับ สมัยคุณตารส ยายมีนะครับนี่หนังประกำนะครับผม นี่แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของควานหนูเลยนะครับผม ทำไมถึงทำเหล็กอ้อมนะครับ เพราะว่าเคยหายนะครับผม เคยหายก็ทำเหล็กทำกรงใส่โซ่ไว้นะครับผม เป็น ศาลพระครูประกำเก่าแก่นะครับของ ต้นกำเนิดของควานหนูเลยนะครับผม ซึ่งคุณตาคุณยาย เคย มาเส้นนะครับไม่ว่าจะออกไปไหนตรงไหนก็จะมาเส้นตรงนี้เลยนะครับผมปู่ย่าตาทวดนะครับผมหรือว่า ลูกหลานนะครับต้นตระกูลของควานหนูเลยนะครับผมต้นตระกูล ของปู่รถเลยนะครับผมก็จะมาเส้นหนังประกำนี่และหนังประกำใหญ่ที่สุดเลยนะครับผม ต้นกำเนิดโบราณนะครับเป็นบ้านของควานหนูเองนะครับผมเป็นบ้านของพลายวายุเป็นบ้านของแม่ อ่อนศรีนะครับนี่นะครับหนังประกำเก่าแก่โบราณนะครับผม ลูกหลานนะครับจะถือ จะมาเส้นตาม กำหนดประเพณีนะครับเวลา เราจะไปไหนมาไหนเราก็จะมาเส้นไหว้ประกะ ศาลประกำประจำครอบครัวของต้นตระกูลของควานหนูเลยนะครับ ลูกหลานลูกลุง ป้าน้าอานะครับจะแต่งงานหรือจะไปไหนก็ต้องมาเส้นตรงนี้ก่อนนะครับผมต้องมาบอกให้ท่านรู้นะครับผม ช้างจะไปตรงไหนจะไปเที่ยวตรงไหนตรงไหนก็ต้องมาเส้นตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่เลยนี่แหละก็คือบ้าน เก่าแก่นะครับ สมัยก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่มัดช้างนะครับผมสมัยก่อนนะครับผมนี่ที่น้องวายุและพลายเทวฤทธิ์อยู่นะครับจะเป็นที่มัดช้างนะครับสมัยก่อนนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้เราก็ แตกแขนงไปนะครับแตกออกไปไปอยู่ตาม ลูกหลานไปมีครอบครัวก็เอาช้างไปเลี้ยงด้วยนะครับแต่ปกติก็ ถ้าวันไหนย้อนกลับมาก็ จะมานะครับจะมาเส้นจะมาอะไรตอนที่เราจะออกไปเที่ยว หรือไปอะไรนะครับผมมีงานการใดๆไม่ว่าลูกหลานจะทำอะไรก็ต้องมาเส้นก่อนนะครับศาลพระครูประกรรมอันยิ่งใหญ่มากเลยนะครับผม วันนี้นะครับแม่ๆก็จะเห็นนะครับ วันนี้เป็นวันครั้งแรกเลยที่ควานหนูถ่ายให้ดูนะครับผม ที่ควานหนูนำมานะครับนำสองหนุ่มมานะครับ ผมมา ที่ศาลพระครูประกรรมอันยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ของ ตระกูลควานหนูเลยนะครับ ผม วันนี้เราก็จะพาน้องเดินต่อนะครับ ผมก็ จะมาแวะเวียนมาไหว้ศาลพระครูประกรรมก็ จะกลับไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณแฟนคลับของวายุทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้ แฟนคลับของวายุทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้อายุมั่นฝันยืนนะครับ ผม คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้อายุมั่นฝันยืนนะครับ รักวายุน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับ ผม ต่อไปก็อย่าลืมเมตตาสองหนุ่มด้วยนะครับ ผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ